ฉลองปีใหม่ต้องจัดบุฟเฟ่ต์ติ่มซำแบบพรีเมียม พร้อมเป็ดปักกิ่งไม่อั้นที่ Liu Xiangฟง ช่วงเนี้ยเขามีโปรมา 4 จ่าย 3 ด้วย ใครอยากมาอร่อยคุ้มๆรีบจองกันด่วน เมนูอัปเกรดใหม่พรีเมียมกว่าเดิม หูฉลามน้ำแดงเครื่องแน่นๆปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วเสิร์ฟมาชิ้นโตๆติ่มซำที่เสิร์ฟมาชิ้นใหญ่เต็มคำกว่าเดิมทำสดใหม่ทีละเข่งสั่งได้ไม่อั้นขาดไม่ได้คือพระเอกของเรา เป็ดปักกิ่งหนังกรอบๆที่กินเท่าไหร่ก็ได้ ทั้งหมดนี้ในราคาแค่ 999 บวกบวกๆถ้าอยากตามมาอร่อยแบบนี้โปร 4 จ่าย 3 สามารถใช้ได้ทั้ง 2 สาขาเลยเด้อจะที่ Zpell at Future Park Rangsit ที่เรามาวันนี้หรือที่เดอะพอมนาดชั้น 2 โปรโมชั่นนี้สำหรับจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มกราคม ส่วนใครอยากเห็นว่าเมนูใหม่ของเขาพรีเมียมแค่ไหน ตามไปดูต่อหลัง intro นี้เลย go go
Challenge of a life, Pai Young Channel, oh yeah, yeah.
สวัสดีปีใหม่ครับทุกคน วันนี้เนี่ยน่าจะยังไม่ช้าเกินไปนะครับที่จะส่งต่อความสุขในปี 2026 ให้กับทุกคน หลายๆ คนก็น่าจะยังอยู่กับช่วงเวลาของการเฉลิมฉลองกัน และช่องเราก็เช่นกันครับ เพื่อให้มันเข้ากับเทศกาลดีๆ มื้ออาหารพิเศษก็คงจะขาดไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แล้วอะไรมันจะดีไปกว่าเป็ดปักกิ่งที่กินได้ไม่อั้นพร้อมกับติ่มซำระดับพรีเมียม วันนี้เรามากันที่ Zpell at Future Park Rangsit นะครับเพื่อที่จะพาทุกคนไปอร่อยกับเป็ดปักกิ่งที่สั่งได้ไม่อั้น ซุปหูฉลามหอมๆ สดคล่องคอปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วเนื้อนุ่มหวาน อุ้ยแค่คิดก็หิวแล้ว และร้านที่เราเลือกมาวันนี้นะครับก็คือ Liu Xiangฟงนั่นเอง ชื่อคุ้นนะดิ ใช่ครับ ก่อนหน้านี้เราเคยพาทุกคนไปกินเป็ดปักกิ่งแบบไม่อั้นที่ร้านเขามาแล้วครั้งหนึ่งใครยังไม่ดูจิ้มลิงก์ที่มุมขวาโลดแต่อย่าเพิ่งคิดว่ามันซ้ำนะครับเพราะว่า Liu Xiangฟงเขาเพิ่งอัปเดตเมนูติ่มซำบุฟเฟ่ใหม่ให้มันพรีเมียมขึ้น แถมใส่เมนูพิเศษเข้ามาอีกแน่นๆ พร้อมกับลดราคาลงจากเดิม 1,500 บวกบวกๆเหลือแค่ 999 บวกบวกๆด้วย งานนี้บอกเลยว่าคุ้มจ้าแต่ความพิเศษยังไม่หมดนะครับ ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดเราจองล่วงหน้านะครับ เขาจะมีโปรมา4จ่าย 3 ด้วยเด้อ ยาวจนถึงสิ้นมกรานี้เลย มาเต็มขนาดเนี่ยไม่ไหวแล้วครับ รีบไปที่ร้านกันเลยดีกว่า นี่คือเก่งมาจากบ้านเลยนะครับ ว่าวันนี้จะสั่งอะไรบ้าง นอนครับ เห็นหน้าร้านละจะอยู่บริเวณชั้น 2 ของ Zpell นะ เหนือลานไอเลยครับ มีป้ายอลังการว่าช่วงนี้มีโปรลดราคาอยู่ เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า สาขานี้บรรยากาศดีนะครับ โต๊ะใหญ่มากเช่นเดิม เหมาะมากกับงานสังสรรค์ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือเพื่อนๆ มาลองดูเมนูกันหน่อยดีกว่านะครับ ว่าที่เขาอัปเกรดความพรีเมียมเนี่ยมันจะแค่ไหนกันเชียว เมนูใหม่สวยนะ มีรูปด้วย แล้วเขาก็อัปเกรดจริงนะครับ ไม่ใช่แค่ทำเล่มเมนูใหม่ แต่ละจานก็คือน่ากินมาก ตาลายเลือกไม่ถูกเลย อยากจะออกไปเล่นไอซ์ก่อนจะได้ทำให้ท้องว่างเพื่อความคุ้ม มาสั่งกันเลยดีกว่านะครับเพราะว่าติ่มซำของที่นี่น่าจะเป็นแบบทำสดนะทุกคน เขาจะใช้เวลาเตรียมประมาณนึงวางแผนกันดีๆ อย่างแรกเราต้องเลือกเมนูพิเศษกันก่อนนะครับ อันเนี้ยเราจะเลือกได้คนละ1เมนูนะ เมนูใหม่อลังการมาก น่ากินทุกอันเลย ถ้ามากันหลายๆ คนก็สั่งได้หลายอย่างนะครับ แต่วันนี้เรามากันแค่ 2 คน ก็เลยจะเลือกเป็นหูฉลามน้ำแดงกับปลาหิมะนึ่งซีอิ๊ว การสั่งอาหารของเขาจะมีใบรายการมาให้แบบนี้นะครับ สามารถเลือกอาหารที่ต้องการได้เลย และแน่นอนว่าจะขาดไปไม่ได้เมนูสุด love เป็ดปักกิ่ง จัดมาเบาๆก่อนสัก 10 ที่นะครับ เบาๆกี่โมง เอาละครับ รอบแรกก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเนอะ ฝากด้วยนะครับพี่หิวมาก เรามาถึงเป็นช่วงเวลาประมาณบ่าย 3นะครับ คนก็เลยไม่เยอะชิลมากเลย แถมได้โต๊ะใหญ่แบบนี้สั่งได้รัวๆ ไม่ต้องกลัวโต๊ะเต็ม ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับ จานแรกมาเสิร์ฟแล้ว I love เลยเป็ดปักกิ่ง อันนี้เป็นไซส์1ที่นะครับ จะได้มา 2 คำแบบนี้ สั่งมาเป็นตัวอย่างให้ทุกคนดูก่อนนะครับ ของจริงมันอยู่หลังจากนี้ แต่เป็ดปักกิ่งของ Liu Xiangฟงเนี่ยยังอร่อยเหมือนเดิมเลย กับอีกหนึ่งจานในเมนูพรีเมียมนะครับปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วหอมมากเลยนะ มาชิ้นใหญ่ๆเลย อดใจไม่ไหวละ ขอชิมก่อนละกัน เนื้อปลาสดมากนะครับ อร่อยแถมซอสนึ่งซีอิ๊วเนี่ยก็ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยนะครับกลมกล่อมมาก อยากสั่งเพิ่มอีกหลายจานเลยเมนูนี้ เวลาใกล้จะหมดแล้ว คุณต้องเสิร์ฟอาหารแล้วเร่งมือเลยครับเชฟจ้าจานพาเลทความอร่อยเริ่มแล้วนะครับ เมนูติ่มซำเริ่มทยอยมาเสิร์ฟแล้วโห มันดูดีมากนะครับ ใหญ่ขึ้นดูน่าอร่อยสุดๆ ผมไม่ได้คิดไปเองนะทุกคน ติ่มซำเขาชิ้นใหญ่ขึ้นมากอะเริ่มคิดแล้วว่าที่สั่งไปเนี่ยจะกินกันไหวไหม แต่ The show must go on สู้โว้ย มาแล้วก๋วยเตี๋ยวหลอดของที่นี่นะครับ น้ำราดโคตรดีเลย จัดมาทั้งสองแบบเลยนะครับ ไส้หมูแดงก็คือหมูแดงจุกมากๆ ตอนแรกที่เห็นเส้นๆเนี่ยนึกว่าเป็นแครอทนะ แต่ทั้งหมดเนี่ยคือหมูแดงอย่างอร่อยอะตัวที่เป็นไส้กุ้งเนี่ยเขาใส่กุ้งมาทั้งตัวเลย เด้งมากสดกรอบบอกเลย I love หลบหน่อยพระเอกมาโหยมุกอะไรครับเนี่ย เมนูพิเศษอีกจานที่รออยู่มาแล้วนะครับหูฉลามน้ำแดง แค่เปิดฝาก็คือหอมแล้ว ซุปสีสวยมากดูเข้มข้น แถมมีเนื้อปูเน้นๆ หูฉลามเนี่ยมาเป็นชิ้นๆเลยนะครับ เห็ดหอมก็คือชิ้นใหญ่มากๆ ตายตายตายเลยเจอแบบนี้ แถมรสชาติก็เข้มข้นนะครับ อร่อยมากแบบมาก ใครมานะ ผมแนะนำว่าต้องสั่งจริง แล้วก็ถึงเวลาเปิดตัวพี่ใหญ่ของมื้อนี้นะครับ เป็ดปักกิ่งจานยักษ์แบบว่ายักษ์มากจริงๆ สั่งไป 10 ที่นะครับ หรือก็คือจะได้ 20 คำจุกๆ ก็เขาให้เราสั่งได้ไม่อั้นนะฮาฟแบบนี้เอาอะไรมาไม่คุ้ม ขนมจีบกุ้งลูกโตไส้แน่นเด้ง อร่อยแบบไม่ต้องจิ้มอะไรปลาหิมะสามรสอันนี้เมนูสั่งได้ไม่อั้นนะครับเผื่อใครชอบกินแบบเราเดาเสี่ยวหลงเปาอันเนี้ยโคตรดีเลย เสียดายที่น้ำซุปน้องไหลออกไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าไส้เนี่ยรสชาติอร่อยไม่เค็มเกินไปกินได้เรื่อยๆไม่เลี่ยน หยุดไม่อยู่ละตอนนี้สั่งเพิ่มดีกว่าอยากลองเมนูจานหลักบ้าง นี่ครับพี่โอเนไกชิมัสระหว่างนี้นะครับเรามากินเมนูถัดไปกันต่อยำแมงกะพรุนกรอบหอมน้ำมันงา แซลมอนทอดพริกเกลือก็ดี ขนาดกระเทียมยังอร่อยหะเก๋าปรับมาเสิร์ฟเข่งละ1ลูกนะครับแต่ขนาดก็คือใหญ่ขึ้นแบบกินคำเดียวแทบไม่หมด ส่วนเจ้าเมนูนี้นะครับรอบก่อนสั่งไปซ้ำหลายจานมากๆเลยยำแซลมอนอร่อยสดชื่น ไปกันต่อ ชุดใหม่มาอีกรอบนะครับนี่มากัน3คนจริงไหมเนี่ยโต๊ะไม่เคยว่างเลย จานหลักที่สั่งมาวันนี้เส้นใหญ่คั่วแฮม อร่อยอ่ะ หอมกระทะนะครับรสไม่จัดอันนี้ถูกใจมากข้าวผัดหยางโจวอันนี้ก็อร่อยครับ กินกับน้ำปลาพริกที่เสิร์ฟมาด้วยกันคือ complete มาก เน้นย้ำกันอีกนิดนึงนะครับว่าอาหารของที่เนี่ย portion ค่อนข้างใหญ่นะครับ ตอนสั่งระวังกันด้วยเด้อเดี๋ยวจะกินกันไม่ไหว เมนูต่อมานี่ presentation ชนะเลิศมากนะครับ เกี๊ยวกุ้งน้ำมันงา น้ำซุปก็คือหอมมากเลย เกี๊ยวกุ้งตัวใหญ่ไส้แน่น แล้วท้องเราก็เริ่มแน่นด้วยแล้วเช่นกัน แต่ยังไม่จบนะครับสำหรับมื้อนี้ยังไปกันต่อได้อีก เอาจริงๆนะกินมาขนาดเนี้ยยังไม่เลี่ยนเลย ผมว่าอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่อยากชม Liu Xiangฟงทำได้ดีจริง ๆ แล้วไอเรามันเป็นนักสู้อยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นลุยเป็ดปักกิ่งของที่นี่ของดีไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เพราะรอบก่อนผมพูดไปเยอะแล้ว คุณภาพยังเหมือนเดิมเลย อร่อยหนังกรอบสมมงคลิปที่มียอดวิวสูงเป็นอันดับต้นๆของช่องเรา และสูงที่สุดในเป็ดปักกิ่งเดอะซีรีส์มากี่ครั้งก็ต้องบอกว่าประทับใจทุกครั้งเลยนะครับ กับอาหารของ Liu Xiangฟงทำดีทำถึงคุ้มค่าคุ้มราคาที่จ่ายไปจริงๆ ใครที่กำลังมองหาร้านอาหารจีนอร่อยๆสำหรับงานเลี้ยงนะครับ เราขอแนะนำที่นี่เลย ยิ่งช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นมา 4 จ่าย 3 นะครับ แต่ว่าเป็นสำหรับจองล่วงหน้าเท่านั้น สามารถทักไปที่เพจของร้านหรือโทรเข้าไปสอบถามที่สาขาก็ได้นะครับ เราทิ้งข้อมูลไว้ใต้คลิปนี้ให้แล้ว และโปรโมชั่นนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้ง 2 สาขาเลยเด้อ สะดวกที่ไหนก็ไปจัดกันได้ ทั้งที่ชั้น 2 เดอะโพมานาดหรือว่าที่ Zpell Future Park Rangsit ที่เรามากันวันนี้ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มกราคมนี้เท่านั้นนะ ก็หวังว่าจะถูกใจสำหรับแฟนเป็ดปักกิ่งเดอะซีรีส์กันนะครับ ตามมาอร่อยกันได้เลย ถ้าถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กันคนละหนึ่งทีนะครับ หรือว่าจะแชร์ต่อคลิปนี้ไปรวมแก๊งเพื่อนให้ครบตี้โปของเขากันก็ได้ และแน่นอนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ช่อง Pai Young Channel ของเราเอาไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเป็ดปักกิ่งเดอะซีรีส์ตอนหน้า ส่วนเราวันนี้อิ่มมากแล้ว ขอกลิ้ง เอ้ย ขอตัวไปเดินย่อยก่อนเด้อ bye จ้า